สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ดวงความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูสภาวะพลังใจกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ให้ตั้งจิตตั้งสมาธิดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะสับให้แล้วก็จะดูสภาวะพลังใจครับทั้ง 12 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุ ไพ่ขึ้นเป็น Judgment ตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งกลุ่มพระ ไพ่ขึ้นเป็น9เหรียญ ตำแหน่งที่3ตำแหน่งสหัชชะนะครับไพ่ขึ้นเป็น4เหรียญ ตำแหน่งที่4ตำแหน่งพันธุ ไพ่ขึ้นเป็น7เหรียญ ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งปุตตะไพ่ขึ้นเป็น10เหรียญโอ้เหรียญเยอะมากเลยนะสำหรับราศีพฤษภนะ เหรียญขึ้นมา4ใบแล้วนะ ตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งที่6คือตำแหน่งของอริ ไพ่ขึ้นเป็น The Chalice ตำแหน่งที่7นะครับตำแหน่งปัตตนิไพ่ขึ้นเป็น Death ไพ่ใหญ่ก็ขึ้นเยอะนะ ตำแหน่งที่8นะครับตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็น3ถ้วย ตำแหน่งที่9ตำแหน่งสุภะไพ่ขึ้นเป็น7ไม้ ไพ่ไม่ได้แย่เลยนะเนี่ย ตำแหน่งที่10นะครับตำแหน่งกัมมะไพ่ขึ้นเป็น The Moon ตำแหน่งที่11นะครับตำแหน่งลาภะไพ่ขึ้นเป็น1ดาบ ตำแหน่งที่12นะครับตำแหน่งวินาศไพ่ขึ้นเป็น2เหรียญ บอกเลยว่าไพ่ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนะครับ ในเรื่องของชาวราศีพฤษภนะครับในพลังงานของตัวคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังมีพลังงานที่ยังมีความไม่มั่นอกไม่มั่นใจอยู่ในสิ่งที่ทำนะครับในสิ่งที่เป็น มีเรื่องต้องตัดสินใจมีเรื่องที่ต้องคิดและมีความสับสนนะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีความขึ้นขึ้นลงลงของความรู้สึกอยู่และบางทีก็เหมือนกับว่าแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรแบบนี้เหมือนกันนะในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องคิดเรื่องเครียดเรื่องที่ต้องเก็บงำความเงียบเก็บงำความทุกข์เอาไว้แต่ถามว่าในเข้ามาพอเข้ามาในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเริ่มจะดีขึ้นนะเป็นพลังงานของการที่จะเริ่มจะทำอะไรได้แบบดีขึ้นหรือทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับในตำแหน่งของตัวตนนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Judgment นะ Judgment นะครับพลังงานของการเปิดเผยพลังงานของการที่ต้องยอมรับความจริงในสิ่งที่ผ่านมาและทำให้ดียิ่งขึ้นในปัจจุบันนะเรื่องอะไรก็ตามที่มันผ่านพ้นมาแล้วนะก็ปล่อยมันไปปล่อยให้มันไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นดีแล้วนะครับในเรื่องพลังงานจิตใจจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการกระทำก็ต้องดีตามด้วยนะเพราะว่าหากตัวคุณไม่ทำให้ดีตามหรือว่าไม่ปรับตัวให้มันดีขึ้นเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในเรื่องเป็นความเรื่องของความโชคดีเรื่องของโอกาสต่างๆมันก็จะทำไม่ได้แล้วมันต้องสร้างพลังใจให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของตำแหน่ง สหายตำแหน่งเพื่อนนะตำแหน่งสาชะนะครับไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญนั้นยังมีความกลัวมีความกังวลอยู่หากใครนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยยัง ถูกเคยในเรื่องของการ ไว้ใจคนหรือถูกคนเอารัดเอาเปรียบอะไรก็ตามที่มันเคยถูกกระทำมาต้องปล่อยวางได้แล้วนะครับเพราะไพ่ขึ้นสี่เหรียญเนี่ยยังมีความกังวลกลัวเรื่องเก่าๆเดิมๆยังห่วงเนื้อห่วงตัวอยู่ยังกังวลว่าใครจะมาทำอะไรกับตัวคุณหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่เป็นความกลัวกังวลตัวคุณไปเองมากกว่าต้องใช้เวลาที่จะรอคอยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวหากคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจใครเลยเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ปัญหามันเกิดได้เหมือนกันนะเพราะพลังงานใจเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่รู้สึกกลัวรู้สึกกังวลกับผู้คนเยอะจนเกินไปนะแต่ต่อมาตำแหน่งของบริวารนะตำแหน่งของลูกน้องนะคนที่อยู่ต่ำกว่าคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น10เหรียญนะจริงๆแล้ว ลูกน้องบริวารเนี่ยค่อนข้างดีนะ รวมไปถึงเรื่องของการได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่คุณร้องขอหรืออยากให้ลูกน้องบริวารคุณช่วยเรื่องอะไรเนี่ยพร้อมฝ่าฟันพร้อมไปเต็มที่นะแล้วก็มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มีความน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันสำหรับ ลูกน้องนะสำหรับบริวารของตัวคุณที่บางครั้งเขาเหมือนเขารู้สึกว่าเขาทำงานแล้วเขาไม่ค่อยได้รับผลตอบแทนแบบเต็มที่นะบางทีก็ต้องให้ในคุ้มค่าแรงเขาหน่อยหรือเขาอยากจะบอกบางอย่างกับตัวคุณซึ่งสิ่งนี้มันเกิดจากการพูดคุยแบบตรงไปตรงมามีการเปิดอกเปิดใจคุยกับลูกน้องคนที่คุณ จะ ต้องหวังพึ่งเขาในเรื่องของลูกน้องต่างๆจริงๆเขาก็ทำให้เต็มที่อยู่แล้วนะอยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะต้อง มีการประชุมมีการพูดคุยมีการให้เปิดอกคุยกันจะได้เห็นภาพรวมมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะครับคนโสดปัจจุบันเนี่ยนะไพ่ขึ้นเป็น Judgment คือในเรื่องของการที่คุณต้องปรับใจที่จะน้อมรับยอมรับความจริงในสิ่งที่มันผ่านมามีเรื่องหลายอย่างที่มันไพ่ขึ้นพลังงานของการที่มันล้มหายตายจากเป็นพลังงานของเดทเนี่ยคือหลายสิ่งหลายอย่างมันผ่านพ้นมาแล้วก็ต้องปล่อยให้มันผ่านพ้นไปและเรามาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่เริ่มต้นความรักดีๆใหม่เราก็ต้อง ไม่ไปคิดเรื่องของอดีตจนเกินไปนะอะไรผ่านพ้นมาแล้วก็มันเป็นเรื่องของอดีตให้คุณอยู่กับปัจจุบันและคนปัจจุบันที่จะมีเข้ามาอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเปิดใจนะครับได้มากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นกันซึ่งพลังงานของอุปสรรคเนี่ยเป็นพลังงานของใจนะคือในเรื่องของพลังงานของความที่คุณเองต้องใช้ในเรื่องของ การที่สร้างความรู้สึกดีๆการสร้างความรู้สึกที่มันโอเคมากขึ้นพลังงานใจที่มันจะมีความกลัวมีความกังวลประคับประคองไปไม่ค่อยได้เรื่องของพลังงานที่มันผ่านพ้นมาแล้วซึ่งคุณต้องก้าวเดินต่อในไพ่ขึ้นเป็น challenge นะคือในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันผ่านพ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องของใจที่คุณเองเนี่ยต้องสร้างพลังใจนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ในเรื่องต่างๆอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วไม่แย่แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณต้องทำจิตใจให้ดีขึ้นมากกว่านะครับมาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับสำหรับคนมีคู่เจ้าตาไพ่ขึ้นเป็น judgment พลังงานของใจที่มันพยายามที่จะมานั่งคุยกันมาที่จะปฏิสัมพันธ์สติสัมพันธ์ในเรื่องของการจัดการปัญหาต่างๆให้มันทุกๆอย่างมันดีขึ้นพยายามจะประคองใจ นะประคองความรู้สึก ซึ่งในตำแหน่งของคู่ครองของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเดทไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความที่มันอยากจะก้าวข้ามในเรื่องของความกลัวก้าวข้ามในเรื่องพลังงานที่มัน เป็นเรื่องลบๆในอดีต เป็นเรื่องการเข้าใจผิด เป็นเรื่องของความผิดพลาด เป็นเรื่องของอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น อยากจะฟันฝ่า อยากจะเคลียร์ใจกันให้มันดียิ่งขึ้น ซึ่งมันเป็นจุดที่ดีที่เมื่อคุณอยากจะเปิดใจเขาเองก็อยากจะเปิดใจเหมือนกัน เพราะมีหลากหลายเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างอยากจะพูดจะคุยกัน แต่ก็ต้องคุยกันด้วย เหตุผลเนี่ยไพ่คือเป็น2เหรียญอุปสรรคขึ้นเป็นเรื่องกันที่มันต้องค่อยๆประคับประคองกันไปค่อยๆฟันฝ่าเรื่องของอุปสรรคทางใจให้มันดีขึ้นนะครับเรื่องพลังงานใจมันต้องใช้เวลานะในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเป็นพลังงานของใจและมันก็จะค่อยๆดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานในตำแหน่งของกรรมะนะครับไพ่ขึ้นเป็นจมูกนะพลังงานของความสับสนพลังงานของความที่มันยังเอาแน่เอานอนตัวเองไม่ค่อยได้ยังมีความเฮ้ยจะเอายังไงดีแต่ก็ลุยนะแล้วก็สู้นะพร้อมฟันฝ่าพร้อมลุยอยู่แล้วนะจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเก่ง นะต้องเชื่อมั่นในความสามารถถึงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำเรื่องอะไรไม่ได้เลยคุณทำได้เพียงคุณต้องลุยเดี๋ยวสิเนี่ยไพ่ตำแหน่งของอุปสรรคเนี่ยคือคุณต้องลุยนะคือมันไม่กล้าลุยอ่ะในเรื่องของการมันกลัวว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงดีนะมีความสับสนมีความวุ่นวายนะไพ่ตัวมูลคือมันมีความสับสนมีความลังเลนะครับแล้วยังประคับประคองว่าเอ๊ะจะเอาแบบนี้ดีไหมมีการชั่งน้ำหนักตัวเองเฮ้ยมันยังคิดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงดีนะจริงๆแล้วพลังงานของ เพื่อนนะคนรอบข้างสังคมหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆให้การสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีนะไม่ได้แย่เลยแหละแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณนะก็อย่าปิดกั้นตัวเองจะดีกว่าเพราะมันมัวแต่กลัวไปหมดทุกอย่างมันเลยไม่อยากจะหวังพึ่งใครเพราะให้พึ่งใครเนี่ยมันมองแค่มุมเดียวปัญหามันก็จะเกิดมากขึ้นได้ด้วยนะทุกๆอย่างมันอยู่ที่ว่าตัวคุณต้องเปิดใจหน่อยเพื่อจะ ทำทุกอย่างให้ดีขึ้นมาดู2สิ่งที่ต้องระวังซิว่าเป็นอย่างไรสำหรับคนที่กำลังหางาน ไพ่ขึ้นเป็น 50-50 นะครับก็อย่าปักใจเชื่อทุกอย่างจนเกินไปอะไรที่ทำได้ทำนะอะไรที่ทำไม่ได้ก็ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมจะได้ไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับอย่างสองไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ็บปวดนะเรื่องความเจ็บปวดเรื่องความทุกข์ เรื่องของความผิดพลาดนะเรื่องอดีตอย่าไปโฟกัสอย่าไปใส่ใจเยอะนะทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้เป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับความเป็นจริงทุกอย่างคุณก็สามารถคลี่คลายผ่านไปได้ด้วยเช่นกัน มาถามครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกัลยานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีนะครับคุณไปไหว้พระแม่ลักษมีหน่อยก็ดีนะเพื่อส่งเสริมในเรื่องงานให้มีความปังมากขึ้นนะครับคุณสามารถไปไหว้พระแม่ลักษมีที่เกสรวิลเลจแยกราชประสงค์นะครับให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำให้พลังงานนะความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะได้สำเร็จมากขึ้นอย่างสองไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ธรณีนะไปไหว้พระแม่ธรณีด้วยก็ได้นะครับให้ท่าน ปัดเป่าอุปสรรคปัญหานะให้ทุกๆอย่างมันคลี่คลายนะแต่สามหลวงมีนะคุณลองไปดูในเรื่องของพระแม่ธรณีท่านจะคอยปกปักรักษานะเอาชนะมารเอาชนะเรื่องของคนที่คิดร้ายมุ่งร้ายหรืออาฆาตร้ายหรือคุณจะไปพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ให้พระแม่ธรณีได้ช่วยเหลือตัวคุณนะครับให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นได้ด้วยเช่นกัน มาดูเรื่องของคนที่ทำงานประจำหรือว่าคนที่ทำราชการนะครับเป็นอย่างไรในตำแหน่งของกรรมะนะครับไพ่ขึ้นจมูกนะมันมีเสียงซุบซิบนินทาเยอะนะดูสิไพ่ขึ้นเป็นนะ มีทั้งหมาป่ามีทั้งหมาบ้านนะมีการซุบซิบนินทาเยอะนะครับแต่ก็อย่าไปสนใจใส่ใจกับคนรอบข้างอะไรเยอะนะเหมือนว่าเขาเล่นๆสนุกสนานนะไม่ได้คิดจริงจังอะไรมากนักเพราะว่าในตำแหน่งของสหัชชะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันเป็นในจุดที่มันเหมือนแบบทีเล่นทีจริงเนี่ยบางคนก็เล่นบ้างบางคนก็ไม่สนใจบ้างบางคนก็มุ่งเกินไปไม่สนใจใครเลยหรือตำแหน่งของหัวหน้างานต่างๆเนี่ยมันเป็นจุดที่มันเหมือนเขาจริงจังเกินอ่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกสับสนวุ่นวายมันต้องช่วยกันแก้ไขปัญหามันมีทั้งคนทำงานไม่ทำงานบ้างมันเลยรู้สึกเหนื่อยมากกว่านะเหนื่อยกับคนไม่เหนื่อยกับงานหรอกนะครับมัน toxic เยอะนะอ่ะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งในเรื่องของบริวารนะตำแหน่งบริวาร เนี่ยบริวารเนี่ยมันเป็นในจุดที่เหมือนกับว่า มันก็ช่วยนะเขาก็ช่วยนะไม่ได้ไม่ช่วยแต่มันเป็นจุดที่เหมือนแบบต้องดูให้ดีว่าใครช่วยคุณจริงๆนะบางทีเหมือนแบบ เก่งอะในการ หาทางหนีทีไล่นะหลอกสายตาคุณบางอย่างนะสุดท้ายงานคุณต้องลุยเองทำเองอ่ะมันก็ทำให้เหมือนตัดความรำคาญนะแต่จริงๆไม่ได้นะในเรื่องของลูกน้องมันก็ต้องมีความจริงจังด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นสร้างผลเสียในเรื่องของหน้าที่งานที่คุณรับผิดชอบอยู่ได้ด้วยเช่นกันนะครับในตำแหน่งของอุปสรรคต่างๆที่คุณต้องลุยนะไม่ลุยเนี่ยทำไม่ได้เพราะปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะมันเป็นการแก้ไข งานเฉพาะหน้างานเฉพาะด้านก็จะดีที่สุดมาดู2สิ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นอย่างไร สองสิ่งที่ต้องระวังนะครับให้ขึ้นเป็นอำนาจบารมีนะระวังเรื่องของหัวหน้างานอำนาจบารมีเนี่ยคือเรื่องของ ที่คุณเองจะต้องทำตามใจนะครับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาต่างๆบางครั้งก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ก็ต้องลุยต้องทำไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลับกลายเป็นขัดอกขัดใจแล้วจะมีปัญหาได้ด้วยนะครับใหญ่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของนักพยากรณ์นะครับนักพยากรณ์หมายถึงเรื่องของการคาดเดาในเรื่องของการวางแผนให้เป็นขั้นเป็นตอนนะทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแต่มันก็จะเกิดจากประสบการณ์ที่คุณเคยผิดพลาดนั่นแหละนะไม่ได้หายไปจากตรงนั้นหรอกนะทุกอย่างนะคุณต้องนำทบทวนแล้วแหละว่าคุณเคยผิดพลาดเรื่องอะไรมาควรจัดการอย่างไรควรทำแบบไหนก็จะได้ไม่ผิดพลาดอีกด้วยเช่นกัน เรามาถามครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไปสิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระสังกัจจายนะครับพลังงานของใจนะพลังงานของการที่คุณต้องสร้างความอิ่มเอมทางจิตใจให้ดีขึ้นครูบาอาจารย์จึงบ่งบอกว่าทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยใจทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยที่ตัวคุณจงมีความมั่นอกมั่นใจเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับอย่างสองไพ่ขึ้นในเรื่องของ พระฤาษีนารอดนะครับพลังงานของสัพพวิชาพลังงานของการศึกษาเรียนรู้พลังงานของจิตใจที่มีความเข้มแข็งมีความเมตตาต่อผู้คนรอบข้างกับผู้หลักผู้ใหญ่นะกับลูกน้องกับบริวารจะช่วยหนุนนำให้ทุกสิ่งอย่างรอบข้างเนี่ยหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นหรือแนะนำให้คุณไปไหว้พ่อแก่ฤาษีตั้ง108ตนหรือตนใดองค์ใดองค์หนึ่งนะครับหรือเป็น พระฤาษีนารอดก็ได้ด้วยเช่นกันนะจะหนุนนำให้คุณมีความสำเร็จความปังในหน้าที่การงานหรือไหว้หนึ่งองค์คือถ้าใครทำเกี่ยวกับราชการนะก็คือพระองค์พญาครุฑนะครับที่ตรอกครุฑเพื่อจะหนุนนำให้คุณสำเร็จผลในเรื่องของหน้าที่การงานมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีความก้าวหน้ามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรตำแหน่งของการมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจนะคิดจะทำคิดจะต่อเติมคิดจะทำให้งานมันดีขึ้นนะทุกอย่างมันใช้ทั้งแรงกายแรงใจต้องฟันฝ่างานเก่างานเดิมทำให้ดียิ่งขึ้นใครที่อยากจะต่อเติมใครที่อยากจะขยับขยายถามว่าฮวงจุ้ยขยับขยายได้ไหม จุดแต่จริงๆแล้วมันทำได้แต่มันเป็นห่วงช่วงที่มันยังทำแล้วมันไม่ดีแบบเต็มร้อยเป็นช่วงที่คุณต้องมีการวางแผนจะดีกว่าในเดือนแห่งการวางแผนที่จะขยับขยายต่อไปนะคิดได้แล้วก็ค่อยๆลงมือทำแต่อย่าคิดเลยทำเลยทันทีโดยที่ไม่ได้วางแผนอะไรเลยเนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นเพราะงานที่ทำหรือธุรกิจทำณปัจจุบันมันก็ยังมีปัญหาอยู่มันยังต้องจัดการอยู่นั้นทุกๆอย่างอยู่ที่ใจตัวคุณที่ต้องจัดสรรให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ในตำแหน่งของ เพื่อนสังคมคนรอบข้างนะครับในเรื่องพลังงานของใจที่มันยังมีความกังวลกลัวว่าใครจะมาทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นนะมันเป็นการคัดกรองคนที่ไว้ใจได้จริงๆนะครับเนี่ยรวมไปถึงเรื่องหุ้นส่วนด้วยนะมันเป็นหุ้นส่วนการปรับเปลี่ยนหุ้นส่วนไหนที่แบบลง แบบแทบไม่ช่วยอะไรเลยแถมยังมากินแรงคุณบางทีก็ต้องถอดหุ้นกันไปบ้างนะบางทีก็ต้องมีการประชุมกันนะครับว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงดีกับธุรกิจที่ทำหรือจะการขยายเนี่ยจะยังไงได้บ้างเป็นการที่คุณต้องมีใช้การสื่อสารการพูดคุยการที่มันต้องหาผู้ร่วมลงทุนใหม่ๆผู้ร่วมลงทุนเดิมๆที่ไว้ใจได้จะทำให้เรื่องของการลงทุนเรื่องของความปังมันเกิดขึ้นเพราะไพ่ขึ้นเหรียญเยอะมากนะ9 4เห็นไหม7 10โอ้โหเหรียญเยอะนะในช่วงนี้มันก็มีโอกาสที่ได้รับผลกำไรเหมือนกันแต่ก็ระวังใจบางทีมันคิดเยอะเกินไปได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของบริวารในเรื่องของบริวารในเรื่องของลูกน้องของตัวคุณเนี่ยก็ช่วยเต็มที่นะเขาช่วยให้ได้เงินด้วยซ้ำไปแต่ก็เดี๋ยวที่คุณจะสั่งเพราะเขารอคำสั่งจากตัวคุณมากกว่าและบางทีบางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยดูน่าเกรงขามเอาไว้ที่หนึ่งด้วยนะเพราะว่ามันต้องฟันนะบางอย่างอย่าไปใจอ่อนจนเกินไปทางใจอ่อนจนเกินไปมันทำให้ลูกน้องรู้สึกซุบซิบอินทาว่าไม่เห็นทำจริงเลยมันไม่ศักดิ์สิทธิ์มันไม่ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นแล้วเนี่ย เวลาจะพูดเวลาจะลงดาบใครเวลาตัดสินใครเวลาจะลงโทษใครในเรื่องของลูกน้องก็ต้องใช้แบบความจริงจังนะใช้ความขึงขังนะต้องพูดจริงทำจริงแต่ไม่ใช่พูดโอเวอร์นะอย่าเล่นจนเกินไปกับลูกน้องต่างๆอย่ากลับกลายเป็นเขาไม่ค่อยเคารพเราเนี่ยมันจะแย่เพราะว่ามันทำงานยากนะเวลาจะคุยมันไปร้องขอนะมันก็ไม่ใช่ถูกไหมนั้นทุกๆอย่างมันก็ต้องตามเหตุและผลตามหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายต่างๆงานจะได้ประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเช่นกันนะครับมาดูสองสิ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นอย่างไร ให้ขึ้นเป็นสร้างโอกาสโอกาสเริ่มมีเข้ามาแล้วมันในเรื่องธุรกิจที่จะทำเพิ่มเติมเป็นการวางแผนที่จะรับโอกาสเหล่านั้นเข้ามาก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือก็แล้วกันนะมาแล้วก็ทำมาแล้วก็เรียบเรียงนะเตรียมพร้อมให้ดีนะสองต่อมาไพ่ขึ้นตาสว่างเนี่ยต้องใช้สติให้เยอะๆบางสิ่งบางอย่างมาแล้วหรือว่าโอกาสมาแล้วรวมไปถึงปัญหามาแล้วด้วยเช่นกันเนื้อปัญหามาก็ต้องแก้ด้วยสติปัญญาของตัวคุณอย่ารีรอนะอย่าชะล่าใจอย่าประมาทกับการทำงานไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวปัญหามันก็จะพอกพูนเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับเรามาถามครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะครับพระศุกร์บ่งบอกเรื่องของใจที่มันต้องใช้ใจที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจชอบอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำให้เต็มที่แต่ทำในสิ่งที่รักนะครูบาอาจารย์บอกว่าหากคุณทำในสิ่งที่รักนะไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคเจอเรื่องอะไรก็ตามคุณจะฟันฝ่าไปได้เพราะคุณทำด้วยใจคุณทำด้วยความมุ่งมั่นนะและทุกอย่างจะสำเร็จนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเจ้าที่ทางบอกเรื่องของทั้งที่บ้านที่คุณพักอาศัยอยู่รวมไปถึงนะใครมีโรงงานใครมีบริษัทใครมีร้านค้านะใครเป็นเจ้าของที่ไหนก็ตามให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ดีนะมันเป็นการส่งบุญเป็นการอุทิศบุญส่วนกุศลเป็นการเล่นพระนะหรือการทำบุญบ้านทำบุญบริษัทอะไรต่างๆจะช่วยหนุนนำให้ธุรกิจตัวคุณมีความสำเร็จผลในทิศทางที่ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับตำแหน่งของการเงินตำแหน่งของกระดุมพระนะครับพระกระดุมพระไพ่ขึ้น9เหรียญจริงเหรียญเยอะมากนะนะไพ่ขึ้นเหรียญมา5เหรียญนะจากไพ่ทั้งหมดนะ12ใบมาดูสิคือขึ้นมาเกือบครึ่งเลยนะในเรื่องของการเงินนะครับแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินของช่วงนี้มันก็มีเงินสะพัดเข้ามาไหลมาเทมาเหมือนกันนะครับแต่ก็มีการที่คุณต้องพยายามอยากจะเก็บมาไพ่ขึ้น4เหรียญเนี่ยจริงๆคุณก็พยายามจะเก็บนั่นแหละในเรื่องของการเงินแล้วก็คุณเองก็อยากจะเอาเงินไปต่อยอดบางสิ่งบางอย่างนะมันเป็นช่วงที่ต้องประคับประคองในเรื่องของการเงินให้มันค่อยๆเป็นค่อยไปแต่ถามว่ามันดีไหมมันก็เป็นในทิศทางที่ดีแต่ก็ระวังเงินที่จะไหลออกไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมาซิว่าแล้วดูสินะเงินจะหมดไปอะไรบ้างนะในเดือนนี้นะ อย่างแรกนะครับหมดไปเกี่ยวกับนะไปเกิดฟุตบอลนะเกี่ยวกับการกีฬาในเรื่องการที่ใครอยากจะออกกำลังกายนะจะเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆหรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งนะแบดมินตันนะในเรื่องของการกีฬาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะใครคิดนะดีแล้วการออกกำลังกายดีต่อสุขภาพแต่อ c เซสซอรี่นะที่มันพร่ำแพงเกินไปเนี่ยมันก็บางที ออกวันสองวันพอแล้วเบื่อแล้ว <laughs> ก็ไม่ดีนะเราไม่ใช่นักกีฬาที่ไปติดทีมชาตินะเราเอาออกกำลังกายให้ได้เหงื่อโอเคเราซื้อเพื่อความสุขสบายซื้อเพื่อให้มันวิ่งสบายสบายก็ได้แต่ก็ไม่ควรที่จะฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะครับอย่างสองไปขึ้นในเรื่องไอศครีมนะในห้องจุดนี้อาจจะเครียดเยอะกินเยอะนะ เครียดก็กินนะกินนู่นกินนี่กินจุบกินจิบนะเยอะเกินไปมันก็ทำให้เสียสุขภาพได้ด้วยรวมไปถึงเรื่องของเงินก็เสียไปหมดได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของการเสียเงินไปกับ ให้เกิดอันตรายนะมันเหมือนเป็นมิจฉาชีพเหมือนกันนะเรื่องของการที่ใครก็ตามที่ทักมาส่งข้อความมาทาง LINE ทาง Facebook หรือทางช่องทางต่างๆให้คุณกดลิงก์อะไรต่างๆนี่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะเหมือนเขาจะนำเสนอบางอย่างนะเหมือนคุณโชคดีถูกรางวัลคุณต้องทำนู้นคุณต้องทำอย่างนี้คุณต้องกดลิงก์นี้นะไปกดลิงก์ในมั่วๆที่เขานำเสนออะไรบางอย่างที่คุณดูเหมือนว่าจะได้จริงๆไม่ได้จริงเป็นมิจฉาชีพอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเพราะมันจะหมดเงินได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาถามครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ใช้แนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านภัยสิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับเนี่ยพระแม่คงคาบ่งบอกเรื่องของการที่คุณเองต้องอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกตานะครับให้คุณพลังงานของสายน้ำนะอุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้เงินไหลมาเทมานะครับให้เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดพลังงานให้คุณมีเงินมีทองมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของจี้กงนะอย่าไปคิดเยอะนะเดี๋ยวบางสิ่งบางอย่างคิดเยอะมากไปก็ไม่ใช้เงินเลยก็ไม่ดีนะหรือว่า ใช้เงินมากไปนะไม่ต้องสนใจอะไรก็ไม่ดีอีกทุกอย่างต้องมีทางสายกลางนะจะได้ไม่คิดเยอะคิดมากนะการวางแผนในเรื่องของการเงินจะลงทุนจะทำอะไรอย่างไรมันก็จะทำให้ในเรื่องการเงินมันค่อยดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาในเรื่องของโชคลาภกันบ้างตำแหน่งของลาภะไพ่ขึ้นเป็น1ดาบนะการฝ่าฟันการไปข้างหน้าจริงๆในเรื่องของโชคเนี่ยมากับ เวลาคุณจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามอยู่ๆมีคนเข้ามาช่วยอยู่ๆมันทำให้อะไรไม่รู้มันผ่านพ้นไปได้คุณจะมีโชคในเรื่องของการกระจัดปรับอุปสรรคปัญหาต่างๆแต่ก็ไม่ได้มาเรื่องของโชคลาภหวยตัวเลขไม่ได้มาแบบนั้นแต่มาให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในเรื่องต่างๆที่เข้ามาเดือนนี้ก็ถือว่าดีไม่ได้แย่นะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะระวังกันนะใครที่กินดื่มเยอะนะไปกินอาหารการกินแล้วรวมไปถึงการไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆค่ำกลางคืนนะระวังให้ดีเหมือนกันบางคนติดปาร์ตี้ติดไปนู่นไปนี่ใครชวนกินก็กินหรือชวนกินหมูกระทะก็กินชวนกินของหวานก็กินนะกินเยอะไปนะเรื่องรวมถึงเรื่องของแอลกอฮอล์เรื่องของอบายมุขต่างๆนะมันก็ทำให้เสียสุขภาพไปด้วยทำให้ร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับรวมไปถึงทำให้เรื่องของปัญหาการทรงตัวเมาเกินไปทรงตัวไม่อยู่อะไรแบบนี้นะการเดินทางต่างๆเกิดอุบัติเหตุได้หากใครดื่มแล้วขับเนี่ยยิ่งระวังนะมันทำให้เกิดประสบอุบัติเหตุได้เพื่อขึ้นเดทด้วยไปคือพลังงานที่มันไม่ค่อยดีนักเมื่อมีการกินดื่มและมีการเดินทางนะต้องระวังให้ดีนะเป็นไปได้ก็ลดละเลิกหรือว่าอยู่กับบ้านฉลองกับบ้านก็ได้อย่าไปไหนเลยดีกว่ากลางค่ำกลางคืนด้วยมันทำให้เกิดอันตรายได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับราศีพฤษภสิ่งที่ต้องระวังภาพรวมในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับสองสิ่งที่ต้องระวัง ไพ่ขึ้นอโหสิกรรมนะครับเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตานะครับ ในเรื่องของพลังงานของหากคุณคิดว่าในช่วงนี้มันเจอแต่ปัญหาที่มันร้อยแปดพันเก้านะแก้ไม่ได้เจอเรื่องนั้นมันก็ไปไม่ได้ดีเจอเรื่องนั้นมันก็คิดเยอะคิดมากตัดสินใจไม่ได้หรือมีแต่ปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาเยอะให้คุณอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเยอะๆนะไปทำบุญในสถานที่ต่างๆวัดวารามต่างๆหรือการปฏิบัติการสวดมนต์การนั่งสมาธิก็จะช่วยทำให้พลังงานเหล่านี้คลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของทรัพย์สมบัติในเรื่องของพลังงานดีๆเนี่ยมันเริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับไม่ใช่ไม่แย่แต่ให้คุณเคลียร์ในเรื่องของกรรมก่อนและพลังงานดีๆก็จะตามมาและสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของทรัพย์พลังงานของการที่คุณให้โอกาสบางอย่างก็ต้องเป็นเรื่องของการไว้ใจคนนะมีคนนำในเรื่องของโอกาสต่างๆมาแต่ก็เป็นการพิสูจน์กันว่าคุณพร้อมที่จะทำไหมโอกาสต่างๆนั้นไขว่คว้าได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความตั้งใจของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของเลขมงคลดีกว่านะครับเลขมงคลของชาวราศีพฤษภเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลข6ไพ่ขึ้นเป็นเลข9นะครับไม่ใช่เลข6ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเลข0นะครับพลังงานของเลข9นะก้าวหน้าอยู่แล้วนะครับก็จะปรับอุปสรรคปัญหาได้ด้วยให้สูญสิ้นนะในเรื่องของพลังงานของ เจ้ากรรมเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาต่างๆนะครับหรือว่าพยานต่างๆจะเริ่มสูญสิ้นมาลายหายไปเมื่อคุณนำเลข9เลข0หรือเลข0เลข9เนี่ยเอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะทำเป็นเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ สุดท้ายนะครับพุทธสุภาษิตนะครับสำหรับราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้ เมตตาพเวตภาพยาปาทัสสะ พึงเจริญเมตตา เพื่อละความพยาบาทนะไพ่บอกชัดเจนมากๆนะให้คุณมีความเมตตาไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามเป็นได้ทั้งหัวหน้างานคนรอบข้างเพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วนเพื่อนคนรักคนใกล้ตัว นะเมื่อคุณมีเมตตาแล้วเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามจะคิดร้ายจะคิดดีจะคิดอย่างไรคุณก็ตามเนี่ยคุณจะมีความพยาบาทกับใครเลยเมื่อคุณไม่มีความคิดร้ายไม่มีความพยาบาทกับใครเนี่ย ทำอะไรใครๆมันก็เหมือนในความเมตตากับตัวคุณได้ด้วยนะเพราะคุณไม่คิดอะไรกับใครเลยอ่ะมันทำให้คุณก็ไม่ทุกข์ด้วยคนที่อยู่ใกล้คุณมันเหมือนไม่มีพลังงานลบอ่ะเขาก็อยากอยู่ใกล้คุณทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ตลอดไปนะครับให้คุณตั้งจิตตั้งใจทุกอย่างดีขึ้นได้ด้วยใจของตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ